การจัดเก็บภาษีถ้าต้องเก็บภาษีจริงๆในตลาดหุ้น ประธานโทษจะไปเก็บทางธุรกรรมทำไม
ต้องดีเบตตรงนี้ก่อนไหมพี่โอตอนนี้ได้ยินไหมว่า
ถู ก ไม่มี
รัฐบาลดิจิตอลหรือว่าเศรษฐกิจดิจิตอลที่เราจะ go เนี่ยคืออะไรแต่มาเถียงว่าภาษีควรเก็บไม่เก็บ
คือรัฐบาลไปไม่ทัน ล้วงลับกับ2 บก.วันนี้ เรามาพูดคุยกันในเรื่องที่ร้อนที่สุดแห่งปีครับ
อืม
เป็นวาระร้อนที่สุดนั่นคือเรื่องของ ภาษีคริปโตเคอเรนซีหรือว่าการออก coin และมีการซื้อขายทั้ง coin ทั้งโทเค็น ทั้งคริปโตเคอเรนซีทั้งสินทรัพย์สกุลดิจิทัล ผ่านกระดานซื้อขายหรือว่า Exchange จะคิดภาษีเหมือน Capital Gain
อืม
คือคิดภาษีหักหน้าที่จ่ายไว้เลย 15% และรายได้ที่เกิดขึ้นนั้น ให้นำมารวมเป็นรายได้ของ ผู้ที่ ต้องเสียภาษีใน ห้วงเวลาที่ต้องสำแดงภาษีโดนกัน 2-3 ละลอก
ก็ต้องอย่างน้อยสองระลอกอะนะ
อ๋อ
นี่ไอ้หนึ่งก็คือหักหน้าที่จ่ายเลย
ใช่
15%
ครับ
เสร็จแล้วรายได้ที่คุณได้มาต้องมารวมว่าด้วยภาษี ประจำปีอีก
ใช่
นะเป็นตามขั้นบันได
อันนี้ส
สองแล้ว
องแล้วนะ
มีอะไร
ยังมีภาษีอีกเนื่องจากว่าตามกฎหมายที่มีการออกเป็นพรก.สินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยนะ
อืม ครับ
ของประเทศเรานะ
อือฮึ
กำหนดบอกว่าคริปโต coin เหรียญเนี่ยให้ถือว่าเป็นสินทรัพย์
อืม ถูกต้องไม่ได้เป็นหลักทรัพย์
ไม่ได้เป็นหลักทรัพย์พอเป็นสินทรัพย์
ต้องเสียภาษีอะไรกัน
นั่นต้องเสียภาษีแวตครับ
อ๋อแวตมันเป็นเหมือนกับไอ้นี่แหละ
ก็นี่สามดอกนะพี่วี
อืม
ไม่ว่าคุณขายไม่ขายคุณได้มาเนี่ยคุณต้องเสียภาษีแวต
เหรอ
เพราะฉะนั้นไอ้นี่ตลาดแตกเลย
อะไรที่หนีไม่ได้นะเขาบอก ที่หนีไม่ได้เลยในโลกนี้
ภรรยา
คุณไปเล่นปลายทางแล้วคุณต้องเริ่มจากนี้ก่อนสิ คุณอยู่คนคณะกับผมอ่ะคุณต้องบอกว่า ความตาย
คือผมนึกถึงก่อนเลย เอาความตาย
ไม่เอาแล้ว ความตายภาษี
ภาษี
และภรรยามันต้องแบบนี้อันนี้ไปอยู่คนละวงอ่ะ มันต้องไล่แบบนี้สิเสียคุณมาขึ้นผมจะไปยังไงต่อ
ก็ผมนึกขึ้นมาก่อน
เพราะฉะนั้นเรื่องของภาษีคริปโตมันก็เนี่ยต้องโดนก็สามเด้งอะนะต้องเกิดขึ้นแน่นอนที่พี่โอบอกว่ามันร้อนแรงก็ตรงนี้ ร้อนแรงจริงๆเนี่ยกรุงเทพกิจเปิดศักราชปีใหม่ขึ้นมาเนี่ยหยิบเรื่องนี้เลยเนี่ยเรื่องนี้
ไหนดู นี่เปิด
นี่
ศักราชขึ้นมาทำการ
4 มกรา
เซมกราทำด้วยคริปโตจะจุดพลุการลงทุนในปี 2565 นี่ทำนายนะ
ทำนาย
ทำนายแล้วก็บอกตลาดคริปโตเนี่ยตลาด DeFi NFT Metaverse จะแรงและ Bitcoin จะทะลุถล่มทลาย
ถูกต้อง
ตอนนี้เราไปไหนมาไหนเขาพูดกันเรื่องเดียวพูดทั้งคริปโต Bitcoin coin โทเค็น
ก็เหรียญต่างๆ
นี่วันที่ 4 วันที่
ครับ
4 วันที่ 5 ต่อมา
โอ้ แล้วก็บอกเนี่ยนะที่แบบ 10 อันดับที่ผลตอบแทนดีสุดโอ้ไปดูแล้วกันเนี่ยทั้งบิตคอยทั้งอะไรแต่นะชิบะเขาแรงนะ
ชิบะคือคอยหมาชิบะที่
<laughs> เนี่ย นี่
คนออกอยู่ๆพรวดพลาดพรวดพลาดรวย
นะ
ที่
Dogecoin ก็มีโอ้นี่แรงนะครับคริปโตเนี่ยหลายตัวนะครับ
โลกมันไม่เหมือนเดิมครับโลกเป็นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนี่วันที่4วันที่5ของคุณต่อมา
อ่ะ เสร็จแล้วก็มาถึงปั๊บ มาถึงพอเปิดตลาดมาสรรพากรบอกว่าจะเก็บภาษี ไม่ใช่เก็บภาษีสรรพากรว่าจะมีการประชุมผู้เกี่ยวข้องเพื่อมาวางหลักเกณฑ์แนวทางการเก็บภาษีไม่ได้บอกว่าจะเก็บไม่เก็บภาษีนะ
อืม
เพราะเรื่องเก็บไม่เก็บภาษีมันผ่านไปแล้วเมื่อกี้พี่โอบอกแล้วว่ามันมีผลมีพระราชกำหนด
มีพระราชกำหนด
มีผลบังคับใช้เมื่อ 14 พฤษภาคม 2561 มันมีพระราชกำหนดเก็บภาษีแล้ว
มันออกตั้งแต่ออกพรก.อนุญาตให้มีการทำธุรกรรมธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัล
ดิจิตอล ออกพร้อมกัน
เมื่อมันมีนั้นมันก็แนบเข้าไปว่ามันต้องเสียภาษีแต่เว้นแนวทางปฏิบัติไว้
เพราะสิ่งที่พอเปิดศักราชใหม่ขึ้นมาคือสรรพากรก็จะคุยเรื่องการ
อืม
แนวทางการจะเก็บภาษีธ
โอุ
รกิจเฉพาะ
้
15%
ระเบิดลงดิคุณ
แต่นี้แหละเป็นเรื่องที่เอ้าเฮ้ย บางคนหลายคนไม่รู้นึกว่าเพิ่งมาเก็บเพิ่งมาออกประกาศไม่ใช่เขาทำมานานแล้วแต่ต้องบอกว่าตอนนั้นที่ออกมาเนี่ยไม่มีใครคัดค้าน
อ่า เขาทำไว้นานแล้ว อืม
เพราะตลาดเนี่ยนิ่งมาก
ใช่
ไม่รู้จะถึงพันล้านหรือเปล่าตอนนั้น
โอ้ไม่
ไม่รู้ว่ายังไม่ถึง100 ล้าน
พี่วีตอนนี้นะ ในบรรดา ตลาดที่มีการซื้อขายและเก็งกำไรกันมากที่สุด
อืม
มันเป็นตลาด coin คริปโตเคอเรนซีในประเทศไทยที่ คนรุ่นใหม่ Gen X Gen Y Gen Z นะ
อืม
ไปเปิดบัญชีกับExchange
เออ
เพื่อทำการซื้อขาย coin ทั้งไทยและต่างประเทศทะลุถล่มทลาย2ล้านกว่าบัญชี
โอ้ยเขาบอกไปล่าสุดนี่ 3.2 ล้านแล้ว
3.2 ล้าน
3 ล้านแล้วคือขึ้นเร็วมาก
ขึ้นเร็วพรุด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 
แล้วมัน speed การขึ้นเร็วกว่าการบัญชีในตลาดหุ้นบัญชีในตลาดมีอยู่ 3.2 ล้านบัญชี
อ่า
บัญชีในตลาดหุ้นเนี่ยก็3ล้านบัญชีนะ
อืม
มันในหุ้นเทรดในหุ้น3ล้านบัญชีเท่ากันแต่ active
อ่า
อยู่ประมาณ 300,000 ถึง 500,000 active เลยนะมีการซื้อขาย
เห็นไหม ที่ มีการซื้อขายจริงแต่
น้อยไหมน้อยนะ
coin โทเค็น
โอ้
คริปโตซื้อขายกัน real time อัตราการเติบโตถล่มทลายตลาดหลักทรัพย์ใน40 ปีกว่า
ใช้เวลา
ใช้เวลาและจำนวนผู้เปิดบัญชีพี่วีบอกยอดคือเท่าไหร่นะ
3.2 ล้านบัญชี
3.2 ล้านบัญชี
ถูกต้อง
active จริงประมาณสัก 300,000 400,000
ก็ประมาณนั้นได้มั้ง
ถูกไหม
แต่ว่ามันมีบัญชีย่อยๆมันย่อยกว่าไอ้หุ้นนิดหน่อยแต่ว่าถือว่าเป็น
อ่า
target ของคนรุ่นใหม่เลย
อืม
มีแล้วก็การซื้อขายเนี่ยไม่จำต้องเยอะ
โอ้โห อ่า
คือมันมี rate ให้ซื้อ
ใช่
แล้วก็เราเนี่ยมี exchange ก็คือตลาด
อืม
ที่รับซื้อที่เป็นที่แลกเปลี่ยน
ใช่
exchange อ่ะ
ใช่คือตลาดนั่นแหละ
เหมือนตลาดนู้นตลาดนี้ตลาดนู้นตลาดมีอยู่ประมาณ5ตลาดไหม
อืม ก็เหมือนตลาดไทย เหมือนตลาดยิ่งเจริญ
เลินหัวมุม
มันเป็นแบบนี้นี่คือตลาด
คือให้คนมาซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน
ใช่
มีตลาดดิจิตอลที่การแลกเปลี่ยนมี5 เจ้าของไทยนะ5เจ้าเนี่ยแต่ว่า
5เจ้า ตอนนี้นะธุรกิจนี่ผมเล่าให้ฟังนะ ในโบรกเกอร์ก่อนนะ โบรกเกอร์ซึ่งเดิมทีเปิดให้มีการซื้อขายหุ้นผ่านทางตลาดหลักทรัพย์ผ่านทางโบรกเกอร์
ครับ
ทำธุรกิจอยู่แค่นี้พี่วีบอกว่า 3.2 ล้านบัญชีที่ซื้อขายกันอยู่
ใช่ใช่ใช่
คุณเข้าใจไหม
ใน 5ตลาดเองนะ
ตอนนี้โบรกเกอร์ทั่วไปหันไปจะเป็น Exchange เหมือนกันจะมีการขอให้อนุญาตขอกลตซื้อขาย
ครับ
โทเค็นซื้อขายคริปโต
คือตอนนี้มี32ล้านบัญชีใน5ตลาดแต่ใน5ตลาดนี้ Bitkub เนี่ยนะตลาด
อืม
Exchange ของ Bitkub ซึ่ง
อืม
SCB ซื้อไปแล้วนี่นะซื้อตลาดนี้แล้วนะซื้อตลาดนะ
ครับ อ่า
กิน Market Share ไป 95% ใน5เจ้าเนี่ยนะ
อ่า
ตอนนี้อย่างพี่โอว่าเนี่ยโบรกเกอร์ตอนนี้ถ้ายังอยู่หากินกับหุ้นต่อไปเนี่ยดูท่าไม่ไหวว่ะเพราะอันนี้มันแรง
อืม อืม
เลยไปขอ license เพิ่มเติม
อืม
จากกลต.ขอได้ครับ
อืม
license หลักๆของที่เกี่ยวข้องกับทำธุรกรรมของคริปโต 1 เปิดตลาด
อืม
Exchange
Exchange
2 โบรกเกอร์ก็วิเคราะห์
อืม ครับ
ว่าเส้นนู้นจะเป็นยังไงเป็นตัวกลางแล้วก็ dealer
อ่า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  อ่า
3 license นี้ต้องไปขอจากกลต.
จากกลต
เมื่อกี้พี่โอบอกแล้วว่าตอนนี้หลายโบรกเกอร์เนี่ยอยู่แบบเดิมไม่ได้ transform ตัวเองก่อนที่คนอื่นจะ disrupt เนี่ย
อ่า
ไปขอ license
ไปอย่างนี้หมดแล้ว
ผมได้ยินว่าขอเยอะมากขอเยอะมากแต่ที่อนุมัติแล้วเนี่ย
นี่ อ่า
1ราย
คือ
น่าจะสีม่วงม่วง
สีม่วงๆนะ
สีม่วงม่วง
นี่ผมได้ยินมาว่านี่นะ อ๋อคุณลองไปดูนะ Country
Country ก็ยื่นแล้วคันทรี
Country ยื่นแล้ว ลองไปดู หลังจากนี้ผมแว่วๆมานะ Trinity
ซีที่ยื่น
ก็ยื่น
ผมได้ยินว่า SCB เนี่ยอนุมัติเขากลต.อนุญาตแล้วต้องไปเช็คอีกที
อนุญาต ให้เป็นตลาด
ให้เป็น
ให้ทำตลาด
ให้ทำตลาดได้แล้วต้องไปขออีกทีแต่ว่าแบงก์ SCB เนี่ยซื้อใน Bitkub อยู่แล้วนะ
อืม
18,000 17,000นะ
อืม
นั่นแหละ
โอ้มาที่สุด
นั่นแหละแต่ว่านี้ตัวของโบรกเกอร์ของต
อืมั
วหลักทรัพย์ของ SCB ไปขอ license ซึ่งได้รับอนุญาตแล้วแต่ต้องเช็คอีกทีผมต้องขอตรวจสอบอีกทีจะได้ข่าว
ครับ เขาบอกว่าในแง่ของการซื้อขาย
ครับ
คนซื้อเยอะมากแต่พอหลังจากภาษีนี้บอกว่าจะเก็บภาษี
พอไม่เคยว่าโอ้วันนั้นทิมแต่ไม่รู้ทิมเพราะอันนี้หรือทิมเพราะเฟดก็ยังถกเถียงกันอยู่
ไม่รู้แต่
ทิม
ล่วงกันละนาวแล้วเพ่นกันกระเจิงเลยครับ
ประมาณหลายที่เนี่ยเหรียญหลายตัวเนี่ยลงไป 40-30% แต่อย่างที่บอกฮะภาษีตัวนี้เขากำหนดมาตั้งแต่
อ๋อ
14 พฤษภาคม 61 แต่ตอนนั้นอ่ะมันไม่คนไม่ได้ซื้อขายเลยไม่ตื่นเต้น
เขียนไว้อยู่ อืมอืม
แต่ตอนนี้มันโอ้มันหลักหมื่นล้านอ่ะ
จริงๆมันต้องออกประกาศตั้งแต่ต้น เพราะพอพรกออกปุ๊บกฎหมายประกาศกรมสรรพากรแนบพรึบเข้าไปเลย
พอตัวนั้นบอกพอเราบอกว่ามันจะจะคึกคักใช่ไหม
มันก็จบ อืม
โอ้คราวนี้แหละมาเลย
นี่
เพราะมันมาควบคู่กันปัญหาคือไม่ใช่เรื่องภาษีคริปโตเนี่ยที่ถูกดีเบตนะและติดแฮชแท็กมันมาเรื่องภาษีหุ้นด้วย
ภาษีหุ้นอีกตัวหนึ่งอีกโอ้โห
ภาษีหุ้นเลยมันมาเรื่องเดียวกันแล้วก็ ถูกแปรผันไปเป็นเรื่องการเมืองว่ารัฐบาลกำลังมีปัญหาเรื่องการจัดเก็บรายได้
อืม ถุงแตกถุงแตก
เลย ถุงแตกถังเดียว เลยมารีดกับเรื่องของหุ้นแล้วก็เรื่องคริปโตจริงไหมอันนี้โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราว
<laughs> เออเออ ไปเรื่องเป็นราว
พรรคการเมืองต่างๆก็กระโดดลงเข้ามาไปเต็มกันนี้
อืม ตอนนี้
กระทรวงการคลังอะไรกับสรรพากรต้องออกมายืนยันเห็นยัง
ว่า
นี่เดินหน้าเดินหน้า
ไม่สน
ไม่สน
อ้าวพี่วีผมถามพี่วี ด้วยสถานการณ์ที่พี่วีประมวลมาเป็นแบบเนี้ย
ครับ
พี่วีว่า กระทรวงการคลังจะคลอดหลักเกณฑ์การจัดเก็บภาษีคริปโตเคอเรนซี
หุ้น
และหุ้นไหม
เอาเรื่องหุ้นก่อนผมว่าหุ้นเนี่ย มันมีเหตุมีผลนะ มันมีเหตุผลแต่ว่าไม่ใช่เก็บแบบนี้สำหรับผมนะ
อ่า
ที่เขาจะออกเก็บหุ้นเนี่ยมันเป็นเก็บว่าด้วย transaction
อ่า
เช่น1ล้าน1ล้าน transaction เนี่ย volume 1ล้านเนี่ยเก็บ
อ่า
1,000 บาท
อ่า
โอ้โห transaction แบบนี้มันจะเก็บยังไงวะเนี่ยมันจะตามยัง่ไงทำไม
ใช มันจะตามยังไง
ไม่เก็บแบบ capital gain tax
เอ
คือหักจากกำไรแบบนี้มันจะดีกว่าไหม
อ คุณเว้นมา40ปี
30 30 ปี
30ปี เว้นเพื่อให้ตลาดเป็นแหล่งระดมทุน
ใช่
ถูกไหมแล้วตลาดหลักทรัพย์ก็เลยกลายเป็นแหล่งระดมทุนที่ต่ำที่สุดของบริษัทเพื่อเอาเงินเหล่านั้นไปหมุนในธุรกิจของตัวเอง
เลยผมว่าเรื่องหุ้นเนี่ยพี่โอผมว่าเห็นด้วยการเก็บแต่ไม่ใช่เก็บแบบนี้ต้องเก็บจาก
อ่า อ่า
capital gain
capital gain ไปเลย
capital gain แต่ว่าเฮ้ย
กล้าไหมล่ะ
แต่ว่าทำไมอะทำไมถึงเลือก transaction
อ่า
ผมไปดูกฎหมายโอ้ถึงบางอ้อ
เพราะ
เพราะเมื่อ30 ปีที่แล้วปี 34 ประกาศเก็บภาษีหุ้นตอนก่อตั้งไอ้ตลาดใหม่ๆ
อ่า อ่า อืม
แต่ว่ามันถูกยกเว้นมา30 ปี
อืม
มันถูกยกเว้นนะไม่ใช่ไม่มีกฎหมายนะมีตอนนั้นก็ยกเว้น37รายการและใน37รายการนั้นมีรายการหุ้นด้วย
อืม
แล้วก็เขาเก็บจาก transaction ตอนนั้น transaction ได้เพราะมัน volume มันน้อย
อ่า
แต่ตรงนี้มันวันนึงกี่แสน้เป็นแสนล้าน
โอ นี่ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
เป็นแสนล้าน
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ เป็น transaction
อ่า
ไม่ได้มี capital gain tax เพราะฉะนั้นถ้าจะเก็บภาษีหุ้นเนี่ยไม่ต้องออกกฎหมายใหม่
อืม
เดี๋ยวจะมาเรื่องการเมือง
เออเออเออ
ไม่ต้องออกกฎหมายใหม่
ถูก
จัดเก็บได้เลยแค่ออกประกาศของกระทรวงการคลังมึงหรือว่าตลาดเนี่ยกระทรวงการสรรพากร
จะเก็บได้เลย อืม อืม ครับ
ก็จัดเก็บได้เลยเพราะเป็นประมวลรัชดากรปี
อืมอืม
34ออกได้เลยแต่ถ้าออกเป็น capital gain tax เนี่ย มันต้องออกกฎหมายใหม่เพราะวิธีการมันเปลี่ยน
อืม
กล้าเข้า สภาไหม
อุ้ยไม่เข้า
ต้องแก้กฎหมายแล้วก็เข้าสภา
ไม่เข้าแล้ว
ไม่เข้า
ไม่เข้า
ไม่เข้า ไม่เข้า
ไม่ คืออย่างนี้ ฝ่ายการเมืองเนี่ยถ้าเก็บภาษีในรูปแบบนี้นะผมรับรองเลยครับ
ครับ
เสียงโห่ดังลั่นสภาแน่นอน
คือเขาบอกแล้วฮะช่วงที่รัฐบาลไหนที่รัฐบาลไหนปลายเทอมของรัฐบาล กับช่วงที่รัฐบาลอ่อนแอที่สุด
อืม
จะไม่กล้าทำอะไรเรื่องยาก
ครับ
จะไม่กล้าทำอะไรเรื่องปฏิรูปเรื่องนี้ถือว่าเรื่องยากไหมเรื่องภาษี
อ่า ยาก
ยาก เรื่องยาก
ยาก
เรื่องยาก
ยากแล้ว
ภาษีที่ดินเป็นยังไงล่ะ
โอ้ขนาดภาษีที่ดินยังเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลย
ภาษีที่ดิน เรื่องยากไหม
ขนาดออกมานะ
ครับ
ยังเว้นไม่หมดเลย
เพราะฉะนั้นเรื่องหุ้นเนี่ยผมว่า
อืม
ถ้าแบบนี้ถูกคนคัดค้านหนักแน่
อืม
แล้วก็ไม่เอาไม่เอานะคือตลาดหลักทรัพย์เนี่ยอาจจะไม่ค้านตรงๆแต่อาจจะค้านอยู่ด้วยเพ
คือ
ราะ volume จะหายไปเนี่ย volume หายเป็น
ถูก
KPI ของใคร
ตลาดหลักทรัพย์
ตลาดหลักทรัพย์
เห็นไหม
ตลาดหลักทรัพย์
ตลาดมันจะงวบเลยครับ
วบเลยหายไปเลย
แต่มองในแง่ของภาษีหุ้นเราต้องยอมรับอยู่ตัวหนึ่งคือปัจจุบันเนี่ยถ้า มันมีการได้และการเสียจากการซื้อขายของบอท
เออ
AI กับคน คนน่ะกว่าที่จะตั้งราคาเนี่ยนะ
สู้บอทสู้บอท
สู้บอทไม่ได้บอทมันเคาะไป 2-3 ครั้งแล้วเคาะซื้อเคาะขายเคาะซื้อเคาะขายเห็นไหมเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็เป็นช่องว่างอยู่
เออนั่นนะ ไอ้นั้นก็เรื่องไป
นะฮะแต่ในแง่ของการจัดเก็บภาษีถ้าต้องเก็บภาษีจริงๆในตลาดหุ้น
คือ
ประธานโทษจะไปเก็บทางธุรกรรมทำไม
ครับ
ก็ไปเก็บ capital gain ไปเลย
ใช่
เอาไหมล่ะกล้าไหม
ก็บอกแล้วว่าถ้าเก็บ capital gain เนี่ยมันต้องแก้กฎหมายใหม่แก้กฎหมายใหม่มันต้องเข้าสภา
อืม ถูก
มันอ่อนไหวเกินไป
มันมีอยู่แล้วแต่ยกเว้นให้ตอนนั้นจำได้ปะ
ไอ้นั้นมัน transaction มัน transaction เลยมันจะลำบากเพราะเรื่องภาษีผมว่าทั้งเรื่องหุ้นกับเรื่องคริปโตเนี่ยหลักการความชอบธรรมทางด้านภาษี
เออ อ่า อ่า ครับ
ผมว่ายึดหลักนี้ถูกต้อง
อืม
ผมว่าอะไรแล้วแต่เนี่ยถ้าเป็นสินทรัพย์เป็นหลักทรัพย์อะไรต้องเก็บหากเกิดที่มาขึ้นมา
ถูก
ต้องเก็บแต่วิธีการเก็บยังไงความเป็นธรรมทางภาษียังไงนะ
อืม
มีความเหมาะสมตรงไหนอัตราที่เหมาะสมนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ
อ้าว
นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
นี่ผมถามคุณอีก
ครับ
หลักการทางภาษีมันต้องมีความเป็นธรรมและเท่าเทียม
ถูก
ถ้ามีการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีแล้วคุณเก็บภาษี capital gain
อืม
ในตลาดหุ้นก็ซื้อขายเหมือนกัน
ถูก
หุ้นเหมือนกันมีเป็นหลักทรัพย์
ครับ
แล้วคุณไม่เก็บ capital gain มันเป็นทันเราเท่าเทียมกันตรงไหน
<laughs> ไอ้คริปโตนี่เป็นอะไรนะก็บอกสินทรัพย์หุ้นนะ
สินทรัพย์ หุ้นเป็นหลักทรัพย์
<laughs> เพราะฉะนั้นต้องปรับไอ้คริปโตให้เป็นหลักทรัพย์ก่อนแล้วก็เก็บเหมือนกับตลาดหุ้น
<laughs> ไม่ได้ไม่ยอม คุณเข้าใจสภาพไหม
ผมว่า
ผม
ผมว่าต้องหาทางเก็บอะไรว่ามันต้องเก็บยังไงไอ้คริปโตเนี่ย คือต้องหาทางเก็บ
เอา
ยังไง
ก็คุณจะเก็บยังไงก็ว่ามา
เออ
นะฮะ
คือมันคือแบบนี้มันนอกจากอะไรนะความเสมอภาคความเท่าเทียมความเป็นธรรมแล้วของภาษีเนี่ยต้องดูด้วยว่ามันส่งผลต่อยุทธศาสตร์ยังไงบ้างเพราะภาษีเนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญในการ
เป็นธรรม อืม
ส่งผลต่อนโยบายและยุทธศาสตร์
ถูก
ที่เราเว้น ภาษีหุ้นมา 30 ปีเนี่ยเพราะอะไรเพราะต้องการให้คนระดมใช้ตลาดหลักทรัพย์เป็นที่ระดมทุน
อืม
ถือว่ายุทธศาสตร์
ใช่
คำถามพอมาถึงคริปโต เราจะใช้เรื่องของ digital economy
อืม
หรือว่าดิจิตอลอะไรไฟแนนซ์เนี่ย ยังไงบ้างในยุทธศาสตร์ประเทศ
อืม
พูดตรงนั้นก่อนได้ไหม
ถูก
แล้วมาดูว่า
แล้วมาดูในรายละเอียด
เวลาเขาทำ BOI เนี่ย
อ่า
อันนี้งดเว้นภาษีอันนู้นเพื่ออะไรยุทธศาสตร์เพื่อให้คนลงทุนนี้ไอ้นี่เหมือนกันเวลาถกเถียงผมว่าถกเถียงที่นี่ก่อนว่า
เพื่อจูงใจ อืม
digital economy ที่เราจะไปเนี่ยแบบไหนและคริปโตเนี่ยซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเรื่อง
อืม
trade เรื่อง exchange อะไรเนี่ย
อ่า
มันจะส่งผลต่อยุทธศาสตร์อะไรบ้าง แล้วก็ไปวางว่าเราควรให้สิทธิ์แรงจูงใจไหมเพื่อตอบสนองยุทธศาสตร์
ถูก
ผมว่ามันต้องดีเบตตรงนี้ก่อนไหมพี่โอตอนนี้ได้ยินไหมว่า
ถูกถูก ไม่มี
รัฐบาลดิจิตอลหรือว่าเศรษฐกิจดิจิตอลที่เราจะ go เนี่ยคืออะไรแต่มาเถียงว่าภาษีคนเก็บไม่เก็บ
คือรัฐบาลไปไม่ทัน
<laughs> ไปไม่ทัน
ตอนนี้
เหมาแท็กซี่สิครับ
ผมถามทุกท่านนะครับลองดูไปไหนมาไหนเขาพูดกันอยู่เรื่องเดียวคือออก coin ออก coin ออก coin ออกเหรียญออกเหรียญออกเหรียญนะเพราะการออกเหรียญ เหรียญจะเป็นช่องทางหนึ่งในการระดมทุนเหรียญจะเป็นช่องทางหนึ่งในการ กระตุ้นจากในการซื้อขายในสินทรัพย์ที่เป็นดิจิทัลผ่านจากมือหนึ่งไปสู่มือหนึ่งเพราะระบบมันไม่มีตัวกลาง
ครับ
นะฮะทุกคนอยากไปทำในธุรกิจเหล่านั้นที่ตอบโจทย์กับพฤติกรรมของคนรุ่นใหม่
อืม
โลกมันไปเมตาเวิร์สแล้ว
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นโลกเสมือนแล้ว โลกเด็กๆรุ่นใหม่ มันไม่ต้องการ แบบนี้แล้ว เพราะฉะนั้นคุณต้องคิดในสิ่งเหล่านี้ก่อน
เออ
ว่าคุณจะจัดการยังไงกับยุทธศาสตร์ประเทศในการสนับสนุน
นั่นเนี่ย ถูกต้อง
ในเชิงของดิจิทัล ให้เป็นประโยชน์กับประเทศและประโยชน์กับผู้คนในประเทศ
แล้วมันถามต่อว่าแล้วเครื่องมือทางการภาษีมันจะช่วยตอบโจทย์ยุทธศาสตร์
แล้วถึงมาลงนี้ ถูก
มากน้อยแค่ไหนถ้าบอกว่า ถ้าเราโกแบบนี้ภาษีเพื่อมากรองเพื่อไม่ให้คนใช้ตรงนี้เป็นประโยชน์ส่วนตัวหรือว่ามันอะไรมากมันร้อนแรงเกินไปก็ใช่หรือว่าถ้าใช้ภาษีแล้วมันไป
อืม อืม ใช่
ดึง
อืม
การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นี้เป็นอุปสรรคเนี่ยก็ให้แรงจูงใจเหมือน BOI เหมือนกับหุ้นที่30 ปีอะไร
ใช่ใช่
ต้องถกเถียงตรงนั้นก่อนเพราะตอนนี้หลายคนก็บอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะ
อืม
โลกเนี่ยไม่มีอะไรไม่มีเขตแดนมันข้ามพ้นข้ามเขตแดน
ขอบฟ้าบ่อกั้นสมัยผม
ขอบฟ้าบอกกั้นแล้วคาราวานว่าเพราะ
เออ
ถ้าเราไปเก็บนี้มันจะย้ายฐานไหมเงินจะถูกโยกไหมเพราะมันไหล
เนี่ย เนี่ยพี่วีพูดประเด็นนี้ดีคุณรู้เปล่า
ครับ ว่า
ตอนนี้ Exchange บ้านเราที่จดทะเบียน5รายเนี่ยที่เป็นกระดานซื้อขายเทรดกันเนี่ยนะ
เสียอะไรเนี่ย อือฮึ
ผมว่านะจากข้อมูลของผมนะแต่ละรายยอดหดอย่างต่ำคือ 40%
เอาไปเทรดกระดานนู่นน่ะ
หนีไปอยู่ Binance
อ๋อไปนั้นเศรษฐีอันดับเท่าไหร่นะ
เศรษฐี
อันดับหนึ่งอะ
ตอนนี้อันดับ 11
ของทั้งหมดแต่อันดับหนึ่งของคริปโตใช่ไหมธุรกิจนี้ใช่ไหม
เป็นอันดับหนึ่งของคริปโต
อ๋อ
รายได้เขาเท่าไหร่รู้ไหม Binance
อืม
มูลค่าทรัพย์สินเขาเท่าไหร่คุณรู้ไหม
ครับ
3.2 ล้านล้าน
3.2 ล้านล้าน
เทียบกับงบประมาณแผ่นดินของประเทศไทยมากกว่าแล้วในปีนี้
ยืมตังแกมาหน่อย เราไม่ต้องออกงบประมาณ
ออกคุณแต่คุณต้องออก coin
เออ
คุณต้องออกโทเค็น คุณถึงไปยืมเขาได้
ก็อยากจะบอกคือถ้าเป็น
ก็คุณจะเก็บภาษีเขาแล้วเขาจะให้ยืมเหรอ
ก็ทำแบบนี้คือว่าต่อไปก็อาจจะงบประมาณเราการแลกเปลี่ยนอาจจะเป็นดิจิตอลก็ได้
ถูก
นี่คือต้องคุยยุทธศาสตร์ก่อนและที่น่าสนใจอะไรไหม
อืม
เราเห็นเมื่อกี้มี 4-5 รายนะ แล้วเดี๋ยวจะให้ลายเส้นคนอื่นด้วยแต่รายใหญ่ที่กำลังจะมาเนี่ย
อืม อืม
รายใหญ่ที่เข้ามาแล้ว5รายนี้หรือว่า Bitkub ต้องแบบต้องคิดหนัก
เออ
เจ้าของเดิมอะ
นั่นแหละนั่นแหละตลาดหลักทรัพย์นั่นแหละ
ตลาดหลักทรัพย์ไง ตลาดทรัพย์เนี่ยตอนนี้มีตลาดของตัวเองแล้วเดี๋ยวจะทำตลาดดิจิตอลตรงนี้ด้วยตลาด exchange ด้านเหรียญนี้ด้วย
อืม อืม ตลาด exchange ของตัวเอง
ซึ่งจะประกาศในไตรมาส 2แล้วก็จะมีเทรดในไตรมาส
เออ
3ผู้เล่นนี้ออกมาเนี่ยเขามีกำลังนะ
อืม
ก็ ต้องมาคิดหน่อยว่าแล้วยังไง
แล้ว คุณทำทำไม
ไม่นั่นนะ
ก็ในเมื่อระบบภาษีคุณไม่ยุทธศาสตร์คุณไม่วางไว้อะ
ไม่
roadmap คุณไม่ออกมาล่ะ
รู้ยังไงเขาได้คุยกันไหมเนี่ย
ไม่ได้คุยกันเลย ต่างคนต่างทำผมว่านะ ภาษีคริปโต
ครับ
กับภาษีหุ้น ใครฝ่าด่านนี้ไปได้ สุดยอดมากแต่ระหว่างทางที่คุณจะฝ่าไปได้ผมรับประกันเลย คุณเลือดโชกตัวแน่นอน
เชื่อแล้วนอกจากเลือด
เออ
โชกตัวแล้วน่าจะน่วมด้วย
น่วม
น่าจะน่วมด้วย
ผมว่าน่วม นี่ดูดิขนาดคุณอาคม เติมพิทยาไพศิษฐ์ นะฮะ
รู้สึกจะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังชี้แจงบอกว่า
แกว่าเนี่ย
เหตุ
ภาษีซื้อขายอันนี้ภาษีหุ้นก่อนนะ
อ่า
ภาษีซื้อขายหุ้นในต่างประเทศเก็บ capital gain นะ
อืม
เช่นเดียวกับภาษีคริปโต
อืม
นะ ที่เก็บภาษีจาก capital gain หรือ transaction ซึ่งเรากำลังพิจารณาแนวทางการเก็บภาษีสองตัวนี้ว่าจะเลือกแนวทางใด
อ่า
อันนี้คุณแล้วคุณสุพันธ์มงคลสุธี
คุณสุพันธ์ว่าไง
การเก็บภาษีหุ้นอาจส่งผลกระทบและไม่คุ้มกับเงินที่ได้
อืม
นะ ซึ่งการลงทุนต่างประเทศมีสัดส่วน 30-40% ของตลาดหุ้นไทย
อืม ไอเสือเพ่นดิ
ก็พูดนะถ้าถอนจากตลาดหุ้นเนี่ยทุก
อ่า
10% จะสร้างความเสียหายก็มองถึงว่าตลาดจะพังด้วยซ้ำไป
ถูก
เอาหัวหน้าพรรคกล้าบ้างนะคุณกรณ์จาติกวณิชนะภาษีจากโลกดิจิทัล
อ่า อืม
รายละเอียดเยอะความซับซ้อนที่ต้องทำความเข้าใจมีมากเรื่องแบบนี้ต้องให้ผู้เกี่ยวข้องที่รู้จริงมาถกหาทางออกร่วมกัน
อืม
แบบนี้ถูกต้อง
อืม
คือไม่พูดว่าใช่ไม่ใช่ เก็บไม่เก็บเอาตรงนี้ก่อน
ใช่
เพราะ เรื่องคริปโตเรื่องดิจิทัลเนี่ยมันมีหลากมิติ ต้องคุยให้ครบ
ในทางภาษีเนี่ยตอนนี้นะยิ่งพูดยิ่งช้ำ ยิ่งพูดยิ่งช้ำ
ครับ
ในขณะที่ตลาดเนี่ยมันกำลังไปคุณไปหารายได้จากส่วนนี้โดยไม่เตรียมตัวเตรียมการพูดคุยหารือกันก่อนเนี่ยมีแต่จะพังครับ และคนที่พังไม่ใช่ใครนะพี่วี
ครับ
รัฐบาล
ฟังไหม
พัง เขามากันเป็นพรวนแน่นอน
น่าจะแบบนั่นหน่อยนะว่าโอ้นี่จะผ่านไม่ผ่านเนี่ย
หลายคนบอกว่าตลาดคริปโตตลาดนี้จะเป็นแหล่งฟอกเงินเหรอ มันก็ไม่ใช่ ไม่มีตัวกลางไม่มีที่มาที่ไปคุณจะออกบิลกันยังไงก็ว่ากันไปก็ต้องไปตรวจสอบคุณกรณ์เนี่ยพูดดีนะ
ใช่และที่ปัญหา
คุณจะเก็บที่จากการซื้อขายคุณจะเก็บเป็นภาษียังไงผมถามคุณเนี่ย
ครับ
ไอ้ระบบบล็อกเชนน่ะ มันไม่รู้ผู้ซื้อมันไม่รู้ผู้ขายนะคุณ
และตอนนี้ก็คือกฎหมายเราเรียนกันอย่างคือยังตามไม่ยังเข้าไม่ถึงนะครับแบงก์ชาติเนี่ยเข้าไปตรงนี้ไม่ได้มีเฉพาะ กลต.เท่านั้นที่ไปดูแลบ้างแบงก์ชาติเข้าไม่ได้เนื่องจากว่ามันเป็นอย่างที่โอบอกคือมันถูกเขียนไว้นานแล้วไอ้กฎหมายนี้ยังเดิม80 ปีแล้วมันเป็นสินทรัพย์
ใช่
ไม่ได้เป็นหลักทรัพย์เพราะฉะนั้น่
ใช
แบงก์ชาติเมื่อกำกับแบงก์ก็ทำได้แค่ว่าแบงก์อย่าไปลงทุน แล้วก็ออกคำเตือนว่าสินค้าต่างๆอย่ารับคอยนะคือทำได้แค่นี้แหละ
อย่าเข้าไปยุ่งเลย ใช่เพราะเขาไม่ยอมรับว่าคอยหรือทรัพย์สินในอากาศเนี่ย
ครับ
มันเป็นตัวชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ธนบัตรเท่านั้น
ครับ
เหรียญเท่านั้นเงินเท่านั้นจึงชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย
แต่โลกมันก็มาทางนี้เดี๋ยวโลกยังไงมันก็เคลื่อนทางนี้เพราะ regulator ว่าพวกที่องค์กรกำกับดูแลต่างๆก็ต้องคิดใหม่นะว่าสุดท้ายแล้วเมื่อโลกมาทางนี้เนี่ยการกำกับดูแลเนี่ยจะปรับเปลี่ยนยังไงเพื่อไม่ให้ถูกแบบตลาดใหม่ๆแล้วเนี่ยหรือว่าสินทรัพย์หรือว่าหลักทรัพย์ใหม่ๆเนี่ย แบบเป็นเครื่องมือของการถูกหลอกถูกอะไรนะหรือว่าเป็นแหล่งฟอกเงินซึ่งเราไม่ปรารถนาให้เกิดแบบนั้น
ผมว่ายุทธวิธีที่ดีในขณะนี้
คือ
คือทำเลยครับ กระทรวงดิจิทัล สภาพัฒน์กระทรวงการคลัง มาวางแผนตลาดหลักทรัพย์กลตเนี่ยนะ
อือฮึ
แบงก์ชาติมาคุยกันให้ได้ถึงยุทธศาสตร์เรื่องนี้ก่อน
ทำใหญ่เลย
ว่าเราจะทำยังไงกับโลกดิจิทัลที่จะทำให้คนไทยมีโอกาส เสร็จแล้วในกระบวน process ว่าเรื่องภาษีอะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
ก็มาว่ากัน step นั้นคุย step นี้ก่อน
ใช่เอาทำตรงนี้ก่อน
นะ ว่า ถือว่าด้วยยุทธศาสตร์ของชาติในยุคดิจิทัล
ว่าแต่ว่า
ต้อง ยืมตังค์หน่อย
คนที่กำกับดูแลอยู่เนี่ย เขาเข้าใจเรื่องการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีกันนี้กันไหมนะ
มันคืออะไร ยืมคอยหน่อย
ยืมก่อน
มายืมคอยหน่อยคุณคอยต่อไปแล้วกัน
ยืมคอยหน่อยคอยไปก่อนนะครับ
คอยไปก่อน
เรื่องราวของการเก็บภาษีคริปโตเคอเรนซีเรื่องราวของการเก็บภาษีหุ้น จะร้อนแรงกว่านี้หากว่ารัฐบาลหรือกระทรวงการคลัง เดินฝ่าไฟผมรับรองเลย ไม่แน่นอนครับ นี่คือทั้งหมดวันนี้ที่เราหยิบยกมาพูดคุยครับ